สวัสดีค่ะ ครัวคุณหยกจ้า มื้อนี้หยกจะพาพี่น้องเข้าสวนมาเก็บหน่อไม้สดไปเฮ็ดกับข้าวกันจ้า นี่ค่ะ มาเบิ่งหน่อไม้สดในสวนกำลังออกหลายเลยนะคะ พี่น้อง ค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ตะมุตะมิเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไผ่ตงลืมแล้งนะคะ หยกปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ เดือนพฤษภานะคะ พี่น้อง กะบ่ยังถึงปีเลยค่ะ เพิ่นก็ออกหน่อแล้วนะคะ เพราะว่าหยกใส่น้ำหยดให้เพิ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาจักสองหน่อนะคะ ไปเฮ็ดเป็นหมกหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้หยกจะหมกหน่อไม้ หมกหม้อสู่พี่น้องกินแซ่บๆ นะคะ นี่เบิ่งแหน่ค่ะ พี่น้องคะ แตกตะมุตะมิค่ะ ขึ้นดีขนาดเลยค่ะ พอดีฝนก็ตกลงมาใส่นะคะ เพิ่นก็แฮงขึ้นแฮงงามค่ะ บ่ยังถึงปีเลยค่ะ เบิ่งแหน่ ออกหน่อออกกอดีแล้วค่ะ จะได้มีหน่อไม้กินตลอดไปเนาะ นี่ค่ะ ชมสวนไปเพลินๆ ก่อนเนาะ ค่ะ สวนเฮาก็ผสมผสาน มีกินมีเก็บทุกอย่างล่ะค่ะ สบายใจแล้วค่ะ บ่ต้องไปตลาดเนาะค่ะ ปะ ได้วัตถุดิบเฮาแล้วนะคะ ยานางก็มี ชะอมก็มีนะคะ หน่อไม้สด พริกสดนะคะ ในสวนมีทุกอย่างเลยค่ะ บ่ต้องไปตลาดนะคะ นี่ค่ะ ชะอมยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งป่งนะคะ พี่น้อง อู้ย บ่ทนจะกินละค่ะ ด้วยความที่ว่ามักกินชะอมมากเนาะค่ะ เลยปลูกไว้ตั้งเยอะเลยค่ะ 50 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ยานางจากธรรมชาตินะคะ ปะ เอาหน่อไม้ไปสับเนาะค่ะ สับเป็นชิ้นๆ เล็กๆ น้อยๆ นะคะ สับแบบคือเฮาสับมะละกอนี่แหละค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ก็คั้นน้ำยานางเนาะ น้ำยานางนี่ก็หยกก็ใส่เครื่องปั่น ปั่นเอาเนาะจ้ะ มือจั่งบ่ดำเนาะ ก็ตำข้าวเบือใส่นะคะ ตำข้าวเบือใส่แล้วก็เอาไปผสมลงในหม้อ ปรุงรสชาติที่เฮามักเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรสนะคะ ปรุงให้แซ่บก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งให้มันเค็มนะคะ ถ้ามันเค็มมันก็สิลำบากแหน่นะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ พอเฮาได้ส่วนผสมเรียบร้อย เฮาก็ไปลงในหม้อนะคะ คนกวนแบบนี้นะคะ เป็นหยังหยกคือคน คนประจำ คนบ่อย บางคนอาจจะงงนะคะ เพื่อว่าบ่ให้ข้าวเบือติดหม้อนะคะ ถ้ามันไหม้หม้อมันจะลำบากค่ะพี่น้องคะ กลิ่นมันจะบ่แซ่บนะคะ มันจะเป็นกลิ่นขิว กลิ่นเหม็นไหม้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อหน่อไม้เฮาเข้าที่แล้ว ข้าวเบือสุกแล้ว เฮาก็ใส่หมูลงไปนะคะ อันนี้หยกก็ใส่หมูนำค่ะ เป็นหมูเนื้อแดงล่ะค่ะ ก็บ่ได้เหนียวนะคะ ที่ใส่ทีหลังก็คือว่า เนื้อหมูจะได้บ่เหนียวแฮงนะคะ พี่น้อง จะได้แบบว่าให้เขาสุกแล้วก็แบบนุ่มๆ นิ่มๆ นะคะ เนื้อบ่แข็งนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะ ระหว่างที่เราหมกนี่ค่ะ หมกหม้อนี่ก็คือแบบว่าพยายามคนนะคะ คนเรื่อยๆ คนตลอดนะคะ ถ้าหม้อเดือดขึ้นมานี่ข้าวเหนียวนะคะ ที่เราเฮ็ดข้าวเบือน่ะค่ะ มันจะติดหม้อนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ เติมผักที่เรามักลงไปเลยจ้า อันนี้หยกก็ใส่จัดเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ชะอมนะคะ ชะอมก็บ่ต้องซื้อนะคะ โอ้ย วิวสวนจะแม่นมีกินมีเก็บหลายพี่น้อง เหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะตอนนี้ สะดวกสบายค่ะ บ่ต้องไปหาทางอื่นไกลค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นหยกทำกับข้าวแต่ในสวนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มะเขือก็ออกหลายแรง แต่ว่าก็บ่ยังเฮ็ดเมนูจากมะเขือให้พี่น้องกินอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้า โอกาสดีๆ ก่อนจ้ะ ช่วงนี้ก็ขอกินหน่อไม้สดก่อน หน่อไม้สดกำลังออกหลาย เพราะว่าเป็นเมนูที่มักนะคะ มักกินแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ อิหยังก็ตามค่ะ ต้องเฮ็ดด้วยจากหน่อไม้นี่หยกมักแรงค่ะ ต่อไปหยกก็สิขยายไว้หลายๆ แล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ เพราะว่ามักกินเนาะ ถ้ามันหลายแรงเราก็นึ่งอัดถุงไว้กินยามมันบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อ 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 แซ่บหลาย แซ่บนัวหลาย หมกหน่อไม้ หมกข้นๆ แข็งๆ พี่น้องค่ะ มาค่ะ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุ้ยนำกันจ้า สูตรนี้จะแม่นแซ่บแรงพี่น้อง หยกกะข้าวเหนียวคุ้ย โอ้ย เอาจนอิ่มจนจุกพู้นล่ะค่ะ หน่อไม้สดๆ เลยค่ะ บ่ต้องแฮมคืนข้ามคืนนะคะ กินสดๆ มันในสวนเฮานี่ล่ะค่ะ ได้กินสมใจอยากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวคุณหยกนำนะคะ สวัสดีค่ะ